เอาละครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เกม PUBG Mobile นะครับผมในวันนี้ครับ PUBG Mobile ครับได้อัปเดต Royale Pass ในซีซั่น 19 เข้ามาเป็นซีซั่นใหม่ล่าสุดนี้เลยนะครับในวันนี้นะครับผมจะมาเปิดให้ครบเวล100เลยว่าจะมีของอะไรดีๆบ้างให้เราไปใช้นั่นเองนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเราไปอัปเกรด Royale Pass กันเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเติม UC เกม PUBG Mobile นะครับผมแล้วไม่มีแหล่งที่จะไปเติมแนะนำเลยนะครับเพจบริการเติม UC ราคาถูก by วิสาทเกมมิ่งนะครับเพจนี้นะครับเป็นเพจที่รับเติม UC ของเกม PUBG Mobile ครับไม่ว่าจะมากจะน้อยถ้าเกิดสนใจฝากกดติดตามเพจนี้แล้วก็ฝากเติมที่เพจนี้ด้วยแล้วกันนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยสำหรับ Royale Pass นะครับผมแนะนำทุกครั้งทุกรอบนะครับในการอัปเกรดนะครับจะต้องใช้ UC ในการอัพนะครับผมแต่มันจะมีอยู่ 2 ราคาก็คือราคา 600 กับราคา 1,800 นะครับแนะนำตลอดเลยว่าให้เติมในราคา 1,800 UC นะครับหรือประมาณ 800 กว่าบาทนะครับเราจะได้ของที่เลเวลไกลกว่าแล้วก็ประหยัดแล้วก็คุ้มกว่าในการทำภารกิจตามเก็บของนั่นเองนะครับผมแนะนำตลอดเลยนะครับอย่าลืมเติมที่เพจวิสาทนะมีโปรโมชั่นดีๆให้กับการเติม
ありがとうございます。
RP ในซีซั่นนี้ด้วยนะครับผมอัปเกรดมาที่100ครับสำหรับ Royale Pass Season 19 นะครับได้มาถึงเลเวล 26 นะครับในการอัปเกรดครั้งนี้เมื่อเราอัปเกรด Royale Pass ขึ้นมาใช่ไหมครับในเลเวลแรกครับเราจะได้ชุดใหม่มาเลยครับผมเป็นชุดที่มีชื่อว่าผู้ดูแลสวนแล้วก็ปืนมินิสีชมพูนั่นเองนะครับผมโคตรสวยครับแล้วก็มีหมวกผู้ดูแลสวนให้เข้ากับเซตมันให้เข้ากับชุดมันนั่นเองนะครับและเมื่อเราอัปเกรดไปถึงเลเวล30 กว่าๆนะครับผมเราจะมีเป็นกระเป๋าครับมาให้อีกใบหนึ่งนะครับเป็นกระเป๋าที่คล้ายๆแมลงเนาะออกไปทางแมลงสีน้ำเงินนั่นเองนะครับแต่ว่าผมสุ่มจนครบแล้วนะไอกระเป๋าเนี้ยยังไม่เข้าเซตครับอาจจะมีชุดที่เข้าเซตสำหรับกระเป๋านี้ในเร็วๆนี้นะครับผมต้องรอดูครับมาถึงการอัปเกรดถึงเลเวล100กันบ้างนะครับผมในการอัปเกรดเลเวล100นะครับตัว RP ซีซั่นก่อนๆเนี่ยเพิ่งจะมีการใช้ระบบนี้ครับเป็นการใช้ระบบซื้อแพ็คครับนั่นคือซื้อนะครับโดยการอัปเกรดจนถึงเวล100เลยและเราจะได้เงินคืนตามจำนวนที่เราซื้อนะครับซื้อ 10,000 ได้เงินคืน 10,000 เลยนะครับผมแค่ทำภารกิจให้ครบไปทำภารกิจที่มีในรายวันรายสัปดาห์ให้ครบทำครบเท่าไหร่เราก็รับเงินคืนเท่านั้นนั่นเองนะครับสูงสุดที่ 10,000 UC เลยนะครับผมเมื่ออัพจนถึงเลเวล100นะครับผมในซีซั่น19 นี้นะครับเราจะหมด UC อยู่ที่ 10,000 UC เท่านั้นนะครับและเรายังได้คืนด้วยนะเท่ากับไม่หมดครับเพียงเราไปทำแต้มไม่ครบแค่นี้ครับเราก็จะได้เงิน UC ที่เสียไปทั้งหมดคืนมาแบบครบเต็มจำนวนครบหน่วยเลยคือ RP ซีซั่นนี้เราใช้ฟรีๆครับเราเหมือนไม่ได้เสียอะไรสักบาทเลยนะครับแค่ไปทำภารกิจตามรายวันให้ครบแค่นั้นเองครับมาถึงส่วนของของกันบ้างนะครับของเนี่ยก็มีตามสไตล์
ありがとうございます。
RP ครับก็มีเป็นล่มมีเป็นเครื่องบิน มีเป็นชุดใหม่และมีเป็น skin ปืนนะครับที่ค่อนข้างสวยเลยของ AKM แต่ที่ไฮไลท์เลยนะครับผมก็จะมีพวกท่าเต้นที่เป็นสีแดงแล้วก็ชุดครับที่เป็นสีแดงแบบครบเซตครับและมีให้เราเลือกด้วยครับว่าเราจะเป็นสายไหนครับจะเป็นสายหล่อเท่หรือว่าจะเป็นสายหวานแหววเราสามารถตัดสินใจได้เลยและมันเป็นสีแดงเป็นกรอบแดงแบบ Legendary แบบตำนานเลยนะครับผมในวันนี้นะครับผมเลือกเป็นสายสีชมพูแล้วกันเพราะรู้สึกว่ามันเป็นชุดที่คนไม่ค่อยเลือกกันและมันเป็นชุดที่น่ารักครับด้วยความที่มันเป็นสีชมพูนั่นเองผมเลือกเป็นเซตสีชมพูนะครับตอนอยู่หน้าโชว์ว่าสวยแล้วนะครับพอเป็นของเราจริงๆไปหาเสื้อหาสีที่มันเข้ากันจริงๆครับดูสิครับท่านผู้ชมมันสวยมากครับมันน่ารักสุดๆเลยครับมันแบบโอ้โหใครเห็นก็อยากยิงครับสำหรับเซตนี้นะครับสวยจริงๆครับสำหรับสีชมพูเข้ากันไปหมดครับไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเสื้อผ้าหน้าผมสุดยอดบักคลักนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับว่ามันจะสวยสดงดงามแค่ไหนนะครับผมฝากทุกคนด้วยนะครับถ้าดูถึงตรงนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วนะจ๊ะเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับ คนยิงเต็มเลย
เดี๋ยวน้องเติมคืนอยู่ รอน้องออกก่อน
ใจร้ายกับน้องจัง
เออ ใช่
อุ้ยคน สามคนสามคน ล้มหนึ่งสี่คนสี่คน เฮ้ยวับไปฆ่าไหมไปฆ่าไหมน้องมีอีกตัวหนึ่งนะชุดเหลืองระวังด้วย
ตรงนี้มี Watch out! หมดตี้จบ
สวยครับสวยเลยครับสวยเลย โคตรสุดโคตรสุด
ว้า
เฮ้ย ไปกันดีกว่าไหมทุกคนเราออกจากที่นี่กันโดยด่วนเฮ้ยมาอีกแล้วบักกี้มา
ไหน ไหน ก็มาดิ
วายวายวาย
ก็มาดี ก็มาดี
เหรอ อุ้ย น็อก
เลือดน้องค่ะพี่ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เลือดน้องค่ะพี่
เราไปขี่รถกันดีกว่าไหม
แป๊บนึงไงไปไม่ได้น้องโดนล็อก
พี่เห็นแล้ว ตาย
อ๋อนี่ไงอยู่หน้าพี่นี่
เอ้าไม่ตาย ไม่ตายด้วยไอ้หมอนี่โดนยิงเข้าหน้าไปไม่ร่วง เฮ้ยยังอยู่นะขวามือนะ
Watch out! โอ้สุดยอด
โอ้โห
ล่าสุดเห็นบ้านเมื่อกี้วิ่งผ่าน
เออ ปาระเบิดไปด้วย
ในบ้าน
โอ้มันระเบิดคิดต้นมาเลย
นี่มันใช้ระเบิดที่ต้นดักอ้ว
เอ้าแล้วทำไมมันตายอ่ะ มันเอาเดี๋ยว
โดนระเบิดตัวเอง
โดนระเบิดตัวเอง What the
ไอ้อย่างวะเนี่ย
เฮ้ยมีบักมอไซค์มาที
เฮ้ยรถมา
Watch out!
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
ระวังทีเล่นคนเดียวนมซ้อนพี่เขาหน่อยนม
มอไซค์ไปบ้าน ได้
Marked a location.
ลากละไปในบ้านพี่ ยิงออก มีรถมาอีกพี่
Marked a location.
เวน
โอ้โหเก็บเสียง ตัวบอลลูนน็อกหนึ่ง
อันนั้นตัวไหนอ่ะ
ตัวบอลลูนตัวบอลลูนตัวบอลลูนมีสองตัวทีเล่นตัวนั้นเลยพี่เล่นตรงนี้ให้ไม่ต้องห่วงตายหมดแล้วพวกเนี้ย โอ้เก็บเสียงแม่งยิงโคตรยากเลย
ทางรถทางรถ
พี่หลังรถหลังรถหลังรถ
ตรงไหนนอกอ่ะ
หมด
ต้องอย่างนั้น
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
สวยสวยสวย
บนบ้านปะ
พี่เนินเต็มเลย
วิ่งอยู่พี่ตรง
บนบ้านมันบ้านสามชั้นมีปะบ้านสามชั้นมีปะนมขึ้นชาร์จนม
อุโมงค์โล่งอ่ะ
เดี๋ยวความยาอยู่
ขึ้นชาร์จขึ้นชาร์จ
ไป พี่การพี่กำลังโคตรรุนแรง
ตัวถนนวิ่งแล้วพี่
ปิวเลย
ในใต้ตีนเราเหลือตัวหนึ่งนม เดี๋ยวนมเดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บไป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  เอ้ามึงลงไปทำไมเนี่ย มึงไปขึ้นจากชั้นหนึ่งชั้นสามลงมาแล้ว
ประตูพี่
Marked an open door.
โอ้ มึงปีนลงไปทำไมเนี่ย
บวก
มึงเดินลงบันไดมาแทงให้กูก็จบไปแล้วปะมึงโดดลงมากูก็ลงไปดิ
ไม่ อย่างชอบ
ไป
นั่นไงวิ่งตรงริมทะเลเลยพี่
เออเห็นแล้ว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 มันวิ่งใช่ป่ะไม่ได้ขับรถใช่ป่ะล่ะ
อือฮะ
ไม่รถมันจะพัง
สองตัวเลย
ควันขึ้น
ดักแบบในวงดีกว่าดักแบบในวงดีกว่า
สี่บัว
ชัวร์ๆไป
พี่เหลือตัวเดียว อ๋อเจอแล้ว
ดึงตัวแตกตัวแตกหัวแตกหัวแตกไม่ใช่ตัวแตก ตายแล้ว อยู่ดีมันก็โดดเฉยอะไรของมันวะ
ผิดอะไรอะน้องผิดอะไรก่อน
มึงยังไม่รู้อีกเหรอเนี่ย
เออไม่
นี่มึงยังไม่รู้อีกเหรอว่าผิดอะไรเนี่ย
เออไม่สิ
กูถามจริง
เออผิดก็ได้อะ
คือ นี่ มึงยังไม่รู้อีกเหรอเนี่ยว่าผิดอะไรเนี่ย
<laughs> ขอโทษได้ไหม
ไม่ได้ไม่ให้อภัยเลยเนี่ยจริง
เอ้า เออก็อย่างน้อยพี่ก็ไม่ตายไม่ต้องสอนพี่ได้
มันคือมึงทำทำไมเนี่ย
ไม่อยากทำอ่ะ
โอ้ คือจังหวะเมื่อกี้มันเดินลงบันไดมาให้ป้าแทงสองคนจบ
อืม ก็ถ้ามันแทงน้องไม่ขนาดนี้ถ้ามันออกมาจากบันไดก็ตายแล้วไหม
ดักบันไดยังไงอะน้องอะสมมติว่าน้องลงหน้าต่างมาน้องปีนขึ้นไปมันถ้ามันอยู่ตรงประตูอะจังหวะที่น้องปีนเข้าไปน้องจะยิงมันได้ไหม
เออเนาะโอเคโอเคขอโทษ
ถูกไหมถ้าเกิดน้องลงมาชั้นหนึ่งอะน้องเดินขึ้นไปถ้ามันดักตรงบันไดมันอยู่หัวเรามันยิงหัวเราก่อนถูกไหม
โอ้ อืม
แต่เมื่อกี้เราอยู่ชั้น3เราเดินลงมาชั้น2อะมันเราอยู่หัวมันเรายิงมาได้ก่อนถูกปะ
อืม เออบอกแล้ว
แล้วมึงโดดลงมามึงยังจะไม่ได้มาถามกูว่าน้องผิดอะไรมึงเอาอะไรคิดกู
ว้าย
อาร์คเลียว
พี่อย่าบ่นน้องดิ
กูจะไม่บ่นมึงหรอกถ้ามึงไม่บอกว่าน้องผิดอะไรเนี่ยกูจะไม่บ่นมึงเลย
เออน้องผิดก็ได้ผิดไปทุกอย่างที่พูดมา
ไม่
มุงเงมุงเง
สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปแล้วยังรู้สึกไม่อิ่มหนำสำราญใจเหมือนมันสั้นเกินไปนะครับสามารถไปติดตามผมได้นะครับที่ live stream สดนะครับในนั้นเรา stream กันยาวถึง 5-6 ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับอยู่ที่ Facebook Fanpage LFF Life for Fun นะครับผมถ้าเกิดอยากจะดูฝากไปกดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ